สวัสดีครับร้านปัญญาเทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับที่ร้านปัญญาเทรคเตอร์นะครับสาขาตลาดท่ามะเขือนะครับผม วันนี้เรามานำเสนอกับ รถแทรกเตอร์นะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนาะที่สาขาตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับลูกค้าใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับมีรถหลากหลายรุ่นให้ท่านเลือกนะครับวันนี้เรามาอัปเดตหน้าร้านกันนิดนึงนะครับประจำวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้มีรุ่นไหนมาบ้างนะครับที่ร้านปัญญาเทรคเตอร์นะครับ เริ่มต้นกับ คูโบต้า แอล สามสิบสี่ นะครับมีสองคันนะฮะลูกค้าคันนี้ทั้งสองคันนี้นะครับ ติดตั้งใบมีดด้านหน้าใหม่ของ นาซา นะครับ นี่เลยทั้งสองคันนะครับ อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าใหม่ด้านหลังเป็นผันพวนนะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ แอล สามสิบสี่ นะครับติดตั้งใบมีดด้านหน้าใหม่ด้านหลังผันพวนนะครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผันพวนครับ แอล สี่เจ็ด เอส พี นะครับอันนี้ตัว เอส พี นะรถปีห้าแปดนะครับ ตัวนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับยางใหม่สี่เส้นเลย นะครับแล้วก็ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด อีกหนึ่งคันนะครับยางใหม่สี่เส้นเหมือนกันนะครับ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นี่เลยอัปเดตด้านหน้าร้านนะครับอันนี้รถที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนใหญ่รถที่นี่จะปรับสภาพ คันที่เช็คตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วก็จะไปไว้ที่สาขาสองแล้วก็สาขาสามเนาะ ด้านนี้นะครับเป็น บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวรถพร้อมโครงกันอ้อยนะครับตัวตัวล้อแคบรุ่นเนโร่นะครับ แล้วก็ยันมาสี่สิบเก้าแรงม้านะครับเอ้ยสี่สิบห้าแรงม้านะครับโทษที ยันมาสี่ห้าสามนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผ่านพวน สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ด้านในจะเป็นรถอ่าราคาประหยัดเนาะเป็นรถพวกสไตล์เก่าญี่ปุ่นแล้วก็เป็นรถแทรกเตอร์แชมป์นะครับอ่าเดี๋ยวดูคันนี้ก่อน เอ็ม ห้าพัน นะครับเพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆนะครับ คันนี้สีสันเดิมๆนะครับลูกค้า ตัวรถพร้อมโรตารี่นะครับไม่มีอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้านะครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ตัวรถพร้อมโรตารี่นะครับราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทกับ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับแล้วก็มีตระกูลแชมป์นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ หกสองห้าห้า นะครับ ซี เอ็กซ์ สี่แปดสี่ นะครับเก่าญี่ปุ่นนะครับฮิโนโมโต้นะครับคันละสี่ห้าหมื่นประมาณนั้นนะครับนากาโน่นะครับคันละ เก้าหมื่น บาทนะครับแชมป์รุ่นชัตเทิลสนใจแทรกเตอร์มือสองนะครับ หรืออุปกรณ์ต่อพ่วงนี่เลยอุปกรณ์ต่อพ่วงใหม่นะครับค่ายชูศิลป์นะครับเป็นผานยกล่อง ผานอ่าริปเปอร์นะครับผานสาม นะครับ ผานพวนอ้อยหกจานนะครับ เครื่องเจาะหลุมนะครับ ผานพวน ผานพวนหก หกใบนะครับ แล้วก็โรตารี่นาซานะครับโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับ เราเป็นแทนตัวแทนจำหน่ายนะครับ ในกำแพงเพชรนะครับโรตารี่ฟาร์มเทคไม่ว่าจะเป็นขนาด แปดสิบห้า เซน หนึ่งจุดสาม เมตร หนึ่งจุดหก เมตร หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า สอง เมตร สองเมตรยี่สิบ แล้วก็ สองเมตรสี่สิบ ในตระกูลฟาร์มเทคนั่นเองนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ต่อพ่วงใหม่ๆนะครับ มีหลากหลาย ประเภทต้องการอุปกรณ์ต่อพ่วงประเภทไหนก็ติดต่อมาได้นะครับ มีทั้งตัดหญ้าก็มีนะครับ รถแทรกเตอร์เมสซี่นะครับหนึ่งแปดห้านะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาท สนใจแทรกเตอร์มือสองนะครับ หรืออุปกรณ์ต่อพ่วงเชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรกเตอร์นะครับ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด นะครับ ที่ร้านปัญญาแทรกเตอร์เปิดทำการทุกวันนะครับ ลูกค้า สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ทักมาในข้อความหรือในไลน์ก็ได้นะครับไลน์ ก็จะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม นะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ